อยากแต่งตัวดูดีขึ้นได้ง่ายๆ อีกหนึ่ง basic item ที่ควรมีติดตู้ไว้ คือเสื้อเชิ้ตสีขาวค่ะ จะไปทำงานไปเที่ยวแค่ชิ้นเดียวก็match look ได้เยอะมาก ถ้าใครยังไม่มี แนะนำ White Re-Loop Shirt ของ Guy Laroche ตัวนี้เลยค่ะ เขาจะเป็นเสื้อเชิ้ตขาวผ้า Re-Loop บางเบา ใส่สบายทรงสวย อย่างตรงดีไซน์ปกตรงนี้ แล้วก็เนื้อผ้ายับยาก อันนี้แพทชอบมาก detail โลโก้สีทองเล็กๆ ตรงแขนเสื้อ ตรงนี้แหละแพทว่าเขาให้ความเรียบหรูแบบ quiet luxury เป็นชิ้นที่แพทหยิบใส่บ่อยมาก อย่างในวันทำงาน formal นิดๆ ใส่กับกางเกงผ้าทรงหลวมๆ ปล่อยชายเสื้อ ก็ได้ลุคทำงานแบบโปร แต่ว่ายังดูสบาย หรือจะใส่กับกางเกงยีน เพิ่ม accessory นิดนึง ก็ได้ลุคของ smart casual จะไปคาเฟ่กับเพื่อน ก็ได้ลุคชิลๆที่ยังคงความเรียบหรูเบาๆได้เลย เสื้อเชิ้ตสีขาวดีๆ สักตัว คือทำให้การแต่งตัวที่ดูดีง่ายขึ้นมาก แล้ว match ใส่ได้เยอะแบบไม่เบื่อ กี่ปีก็ไม่เอา คือเป็น timeless item ในการแต่งตัวเลยค่ะ ใครมองหาเสื้อเชิ้ตสีขาวทรงสวย ลุคเรียบหรู กด White Re-Loop Shirt ของ Guy Laroche ตัวนี้ได้เลยค่ะ